สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับงวดที่แล้วโอ้ยแม่นนะพ่อเนาะที่เขา
พ่อยกให้เบิ่งเลยค่ะ เขาเลขสูตรเด้บ่บ่เลขลับเด้เลขสูตรพ่อเด้อหั่น
ไสเนี่ย
เออ
แม่นยกหันให้เบิ่งค่ะพ่อ
ลืมแล้วเหรอพ่อ
โอ้เลขสูตรสิบสองตัวหั่นน่ะ
สิบสองหั่นน่ะเออ
ครับ
ค่าฟาวแต่น้ำเด็กลับบอกว่าหั่น
เขา เขาตัวกลับครับพี่น้องเขา
ครับ
เกี่ยวข้าวแล้วจนลืมเหรอพ่อ
ตัวกลับ
โอ๊
สถิติเก่าเนาะ
ย
สถิติครับ
คันเราไปเราก็พะวงเพราะว่าของของเราเนาะ
ครับ
จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องไป
อืม
อืม
ครับครับ
นั่งอยู่ซื่อเขาก็บ่ให้ไป เขาก็คิดนำเขาบัดนี้
ลงได้บ่พ่อ
เอาลงได้พ่อบาดนี้พ่อคุ้ม
ครับ
เออ เอา
อันเป็นจังไดเลขลับเขาซาหางเดียวเลขลับหางเดียวเขาซากันคักๆนะพ่อ
ติ
งวดที่แล้วอะ
มันสิซ่าเฮ็ดหยังล่ะเนาะ
งวดที่แล้วนี่ให้มาอัน
โอ๊ยเออ กินเด้
บ่นั่นเนาะ
อ ไปงานศพเขาเจ้าเขียนใส่ถุงเขียนใส่ถุงให้หมู่
เออ
หมู่เขียนใส่ถุงให้โต บัดออกมาปัด
เป็นหยังล่ะ
เออ มันก็ออกคักๆเนาะเลขตัวเดียว
โตได้ล่ะพ่อ
ตัวไหนเขาเขียนใส่ถุง
8 อัน 3
โอ้ย คือบ่ว่าจังได
เออมา
คือบ่บอกเนี่ย
ยายหนึ่งโทรมาเมื่อคืนนี่ว่าเราว่า โอ้ ที่เด็ดเราแน่นอนเว้ย
อืมทีเด็ด
อืมเราว่าให้
เจ้าของอันบ่ปาก
เออไปกินข้าวไปกินข้าวน้ำหมามากินขี้น้ำกู แล้วก็หัวกวนอยู่ผู้เดียวเอาแต่ดอกกะยามันงวดนี้มา16ตัวเดียว ฟันลางเลย
หนึ่งหกตัวเดียว
เอ้า
อันนี้เลขลับบ่พ่อ
คือได้ไว้ถึงงวดนี้
นะ ครับว่า
เขาส่งมาให้บอกว่า
เขาส่งมาให้
เพิ่นให้ตัวเดียวขอรอ
ตัวเดียวโคโลเลย
บ่มีว่าเปลืองงบประมาณ
บ่มีเปลืองงบ เพียงแต่ว่าขอกลับ
หนึ่งหกหกหนึ่ง
1661 ฟันธงเลยบ่ขึ้นบนลงล่างอย่างเดียว
บุ้
ว้าว
ย
โอ้เอ้า
อ้าวมา
บาทนี่แห้งคัก
เป็นหนึ่งเก้าได้บ่
คือกันมันแม่น
เออสิบเก้าได้เด้
ได้ เพราะว่า1กับ6ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
คือกันกับ83ว่าคั่นล่ะ
จั่งใดเขาเขียนใส่ถุงให้เลยบ่ยายกันเนี่ยเนี่ย
โอ๊ย
เขียน
บ่พ้อกันจักว่าแปะแปะ20 ปี 40 ปีบ่พ้อกันน่ะ
เออ
เออ
หมู่บ่จ้า
บัดนี้เออเขาเจ้าเลยเอิ้นไปถาอ่า ไปถวายผ้าบังสุกุล
ครับ
แกก็เลยลงมาลัดเลย ออกมาลัดเลยคนหลายๆป๊าดพ่อว่ามันตายแล้วว่าซั่น
เออ
โอ๊ยบ่ทันตายเราคิดฮอดอยู่ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
เออ
บ่ทันตายจ้ะ
บ่พอกันยี่สิบปี
เอานี่ที่เด็ดว่าซั่นเด้ฝากเป็นขวัญใจว่าซั่นเด้
อืม โอ
โอ้
้
เออนี่ว่า
ตัวใดก็พ่อ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าถิ่มเด้อว่าซั่น83
โอ
งวดก่อนเนาะ
้มันออกสามแปด
เออ ออก38
แต่งวดนี้เพิ่นก็ใหายมาแล้วที่พ่อ
ให้มาแล้ว16ฟันธงเลย
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เดี๋ยวนี้พ่อไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดบ่
ไปครับ
สุเทียกันสิหาพ่อนี่ ไปหาในวัดก็ได้เด้อเนาะพ่อเนาะ
อืม เป็นหยังคือเป็นหยังคือไปแต่วัดเด้อว่า แล้วโตนวัด มันคะนิ่ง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 อยู่ตลอดเวลาพระถิ่มวัดวัดถิ่มพระอยู่เนี่ย
ค่ะ
หากบ่ยังว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะประชุมกันว่า
อืม
บุญกฐินก็บ่ถวาย บุญประจำปีก็บ่ถวาย ออกพรรษาก็บ่ถวาย เข้าพรรษาได้สองคืนจั่งสิถวาย <laughs>
โอ้อันนี้เป็นกฎใหม่
ย่านพาหนี
กดไหม
ตามกฎหมาย
กันถวายเงินแล้วมันหนี มันถวายเขาพรรษาได้สองมื้อหรือมื้อหนึ่งยังสิถวาย
เพิ่นย่านผีบ่คือพ่อคือหนีดีแท้
เออ มันญาติป่าไม้
ป้าหลายแม่นบ่ค่ะ
ป่าหลาย
ปลาหลาย
นี่ล่ะ
มีแต่ปลาสาเนาะ
เบ้าตลกกันเป็นซื่อดอกอันนี้จังสิ
ครับครับ
ค่ะ คือพ่อจะ
นี่แหละการที่ได้มาอันที่ว่านี่หางเดียวเนี่ย เลยบอกให้สายบุญรู้จักว่า
ได้มะ
จะเอานำเอาเป็นแนวบ่หรือบ่เอาเป็นแนว จะทิมหรือบ่ทิม
กันพิจารณาเอา
เออ พิจารณาเอา
ครับ
เพราะว่าคันถ้าเขาเจ้าฮู้จักว่า โอ้พระเยซูบอกเลขแล้วว่าซั่นอาจจะนำแต่เมื่อคืนก็รับบ่ไหวอยู่
อืม โอ้คนโทรหลาย
รับโทรศัพท์
สายไหมเลยบอกพ่อ
เออเมื่อคืนหลับซื่อๆบ่ฝัน
พ่อบ่ฝันบ่งวดนี้
มีเด็ดๆเลยจังสี่ล่ะติ
มีเด็ดๆทีเดียว
อืม
น่ะก็
ของพ่อสิเป็นสูตรคำนวณกับอ่าเลขลับ
ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ ประมาณนี้
เลขลับได้มาแล้ว
เออ
วันนี้ก็คือเหลือสูตรคำนวณของพ่อ
สูตรคำนวณนี่ยังบ่ทันเฮ็ดเลยบ่คิดว่าพี่น้องจะสายบุญจะ FC จะมาจู่โจมแบบนี้หนา
มาแบบบ่ได้ตั้งโตว
นอนเอาก็ตื่นนี่นี่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้บ่พ่อเฮ็ดตอนนี้บ่ได้บ่
บ่ได้ครับบ่ได้
มันต้องใช้สมาธิแม่นบ่ค่ะ
ใช้สมาธิอยู่ผู้เดียวเจ้าของซั่นน่ะโอ้ดิมาจับจูดออกมา <laughs> เออมัน
พ่อบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าพ่อยากเกี่ยวข้าว
เออ จากเกี่ยวข้าวอยู่แล้วว่าไปเอาขี้งัวมาให้ยายน่ะ
อืม
มาฮอดกันง่อยบับลงนี่รองเท้าบ่ถอดเลยนอนเลย
จ้ะค่ารถเกี่ยวเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ ประมาณนี้ล่ะเลยยาก
แต่ว่า มีเลขลับเม็ดเดียวให้ FC
ก็เห็นเขาไปพุ่นมาอ้วนไปหาหลวงพ่อพุ่นบ่
ไปเมื่อวานครับ
อยู่อยู่บ่
อยู่ครับ
เออพอจะว่าจะโทรไปใส่เราก็บ่พอสิได้โทรเขาจะเอาไอ้เหรียญมาเฮ็ด
โอ
จากชัย้ภูมิบ่มาวันที่28 เขาสิมา
ครับ ครับ อืม
มื้ออื่นนี่พ่อจะไปหาหมอ
อืมเหรียญหยังพ่อ
ครับ
ฮะ
เหรียญอีหยัง
เป็นรอหา
โอ้เพิ่นสิเอาเลขเหรียญกันในวัดน่ะ
ครับเขาเจ้าสิเอาเหรียญลอหามาเฮ็ด
โอ้สิได้มาตามอีกพ่ออีกตัวนี้
ชัยภูมิ
โอ้
ยี่สิบแปดนะครับ
เอาแม่นบ่พ่อ
28
ยี่สิบแปด
เหรียญนี่
เอามานั่งอยู่อยู่เอาอยู่วัดเฮานี่32 3223 เด้
โอ้
โอ้โอ้งวดงวด
เอาเอากลางคืนหรือกลางวันครับพ่อ
กลางก็คืนประมาณทุ่มกว่าๆนั่นล่ะใต้อยู่วัดเฮาเด้
อ๋อ ครับ
บนมันเขามันเข้าล่างเด้
ที่มาออกสามสอง
32เด้
โอ้ครับ
ฟันหัวจั่วเลยน่ะ
พุ่มพุ่มอยู่วัดนี่ให้แม่น
งวดงวดนี้จะเอาวันที่เท่าไหร่พ่อ
เขาเหรียญเขาว่าจะมาวันที่28
จะทำที่วัดเรานี่ใช่ไหมครับ
ก็ยังว่าโอเคกับกับหลวงพ่อว่าจะเอาที่ใดน่ะว่าตกลงกันตรงนี้
ครับ
ว่าจะเข้าวันที่28สันเหรียญจากชัยภูมิ
อื ม
เขาโทรมาหาพ่อมื้อนี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็รับปากว่าหลวงพ่ออยู่อยู่นะบ่ทันไปไสว่าจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยว่าว่าถ้าถาม FC คนเด้อหาเที่ยเพิ่นอยู่ว่าซั่น
อืม อยู่นั่นแหละครับ
พอดีถาม เห็นมื้อวานมื้อก่อนเห็นรถรถตัวแว่ไปหั่นนะ
อื
ครับผม
พอนางแนมอยู่นี่
มคัน
อืม
เอาไป
เหรียญนี่สิแม่นเลยแม่นบ่พ่อ
มันก็
เป๊ะเลยบ่
คิดว่าได้เดะล่ะ
อ๋อหลายรอบแล้วแม่นบ่พ่อเอา
เออ หลายรอบแล้วเดะแต่ว่ารอรอรอวัน28มาเหรอ
สามตัวเข้าบ่ เข้าบ่สามตัว
ก่อนๆมามันก็เข้า
อืม
ก็เข้า ถ้าจะดึงบนลงมาล่างจึงล่างใส่บนจังซี้ก็เข้าจังซี้นะประมาณนี้นะแต่ว่าให้เพิ่นจับเบิ่งเหรียญเบิ่งก่อนว่าเหรียญเหรียญแท้หรือบ่แท้
อืม เลยคือเงินเหรียญนี่ โอ
มันจะมีน้ำหนักอยู่ในมือมือเพิ่น
้ พ่อเบิ่งออกพร้อม
หลวงพ่อเบิ่งออก แล้วก็พ่อก็เบิ่งออก
อืมเอากับพระแม่นบ่คะเนี่ย
น่า ฮะ
ไปเอากับหลวงพ่อเลยในวัดเลย
เอากับหลวงพ่อเลย
รอเด้อ FC บาดนี้พิมพ์ว่ารอเงินเหรียญเด้อบาดนี้
เออนี่ล่ะประมาณนี้ 28จะเข้ามา นี่ล่ะแล้วว่าบ่ต้องคำนวณสูตรเด้อบัดนี้สิว่าจะเอาเหรียญว่าจังซี้นะ
ยี่แปด เอาเหรียญเลย โอ
28ว่าจังซี้นะ
้
เลขบ่หลายโตพร้อม
มันคิว
บ่หางเดียวหางเดียวเลย
ค่ะ
ล่างหาง บนหาง
ค่ะ
ประมาณนี้
เลขบ่หลายตัว
เลขบ่หลาย
แล้วที
พ่อรุ่นเนาะ
เออ
FC จะติดต่อพ่อได้ยังไงครับผม
ก็ก็โทรเข้ามาหาเบอร์ของพ่อนี่ล่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรครับพ่อ
เบอร์ใดเนาะเบอร์พ่อ
089
ครับผม
089 944
ครับ
3115 ครับเท่านั้นครับพ่อคุ้มครับ
สามารถทักหาคุณพ่อได้
ครับ
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สี่สามหนึ่งแปดห้าบ่ค่ะ
3115
สามหนึ่งหนึ่งห้า
เออผู้อื่นบ่ได้นอน
นี่แหละ
ในนี่ก็บ่ได้นอนเด้อแม่น
อืม
ติด
บ่พ่อ
พิมพ์รอเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเรียนมายี่สิบแปดเพิ่นก็น่าจะทำพิธีวันยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเก้าได้แน่นอนนะพ่อเนาะ
เหรียญจะเข้า 28 ครับ ครับ
คันเรียนมา
ถ้าเหรียญมา
ค่ะถ้ากันต้องเป็นเหรียญแท้มันค่อยสิแม่นแม่นบ่พ่อ
ครับ
เฮากับพิมพ์รอไว้
เขาเจ้ามาจากเหรียญโคราชเนี่ยเหรียญแท้ได้
ครับ
สามงวดตรงฟันธงเลย
โอ้สามงวดแล้วเพิ่นก็เลยพักบ่พ่อ
โอ้
เซาบ่เลยเหรียญนั้นบ่เฮ็ดอีกบ่ได้แล้ว
เพราะว่า
ได้แค่สามงวด
สามงวด
เอาเหรียญละสามงวด
เอาเหรียญละสามงวด
ค่ะ
ไอ้ที่สิมานี่บ่ทันได้เอาบ่พ่อ
บ่ทันเอาว่าซั่นเขาว่า
อืม
มาเหรียญมาวันที่ยี่สิบแปด
คันเป็นแบบประมาณว่าเสือกผูกคอผูกหยังนี่เพิ่นเฮ็ดบ่หลวงพ่อ
อันนี้บ่ทันได้ถามเพิ่นจักเทื่อ
อื
บ่ถามเพียงถามว่าถามแต่เหรียญ
ม ถามเบิ่งแหน่เด้อฮะ FC บางคนเพิ่นก็มีแหม
ติ
จ้ะ
โอ้เนาะคือดีแท้ว่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยพ่อถามแต่ว่ามื้อนี้เนาะ
ครับ
กะมาหาพ่อเนาะค่ะ ได้ยินว่าพ่อมีเลขลับมางวดที่ผ่านมาสามแปดเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
กับหนึ่งสอง
มื้อนี้
กับหนึ่งสอง
หนึ่งสองเป็นเลขสูตร
สามแปดอ๋อ
โอ้อันหนึ่งสไอ้
เลขสูตร
สูตรคำนวณหนึ่งสอง
สูตรเลข 12 ครับ
อืม
ครับ
ครับ
กับเขาทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ งวดนี้มา 16ตัวเดียว
ใช่
เลขลับเห็นบ่พ่อ
เลขลับ
แต่ว่าสูตรพ่อยังบ่ทันได้เฮ็ดบ่มีเวลา
จักบ่เฮ็ดเลยว่าจะเหรียญจะเข้ามาเลยว่าสิบ่เฮ็ด
มันสิหลายโพด
มันสิหลายมันจะมั่วกัน เพราะทำให้สายบุญนี่ปวดหัว
อืม ครับ
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าอยากเสี่ยงโชคน่ะ
มันสิลงทุนหลายโพดเนาะ
ลงทุนหลายเราก็เลยเอาไว้ก่อนว่าจั่งซี้นะเพราะเขาจะโทรเข้ามาเว้นหั้นว่ามื้อเช้านี่
อืม
ค่ะ
โทรว่าเหรียญจะเข้าวันที่28เด้อพ่อว่าซั่น
ค่ะ
เออมามามาซั่นดอก จะวางสินะ
รอแต่เหรียญบ่ค่ะ
รอแต่เหรียญ
อ่ะ
คันผู้ใดมีเหรียญบ่เคยเอาเลขติดต่อพ่อคุ้มได้
ได้
เหรียญโลหะ
เพิ่นมีพระเอาเลขให้อยู่
ถ้ามีเหรียญ ยังบ่มีพระยังบ่มีหมอก็ต้องติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์ 0 8 9 9 4 4 3 1 5นี่ว่าแล้วโทรมานี่นะ
โทรไว้แต่ว่า
โอ
ฮัลโหล
้ เอา
ครับ
โอ้
มันหนีไปได้ใช่ไหมล่ะ
กันพลาดนะพ่อเนาะ
น่ะ
พ่อคุ้มว่ามีเพิ่มว่าซั่น
มันหนีไปได้ได้เรื่องเรื่องเลขตัวเนี้ย
มีเพิ่มก็ศูนย์ศูนย์เก้า
มีเพิ่มขึ้นเพิ่มลงบ่
กับ 06
มันเปลี่ยนโตนะเปลี่ยนโตหมายถึงว่าหนึ่งเป็นศูนย์หกเป็นเก้า
ย่านมันขึ้นมันลง
เออเพราะว่ามันกลับหัวหน้าหัวหลังนี่ เป็นของเขาได้
อื
ครับ
โอเค
ม
นะ
อ่ะนี่เนาะพ่อเนาะ
นี่ล่ะครับนี่ผมว่ามันจะมาอยู่จังสี่อยู่เนี่ย
กันไว้ดีกว่า ค่ะ
อืม
มาจังสี่อยู่
เพราะว่าเลขหางเดียวเนาะ
เนี่ย หางเดียวจริงอยู่ครับหนึ่งหก
จ้ะ
มัน
แต่ว่าจะเป็นสิบเก้าหรือศูนย์เก้าหรือหนึ่งเก้าศูนย์หกประมาณนี้แหละครับ
กัน
นี่เบิ้งในนี่
เพราะว่าคันคันคันมันดังหลายเนาะพ่อเนาะค่าเขาเจ้าเอาเปลี่ยนแต้มหนึ่งหนึ่งเอาออกเอาศูนย์มาใส่จั่งซี้เนาะ
ท่าน ครับ นั่นล่ะ
พ่อเลยว่าให้ระวังไว้นำ
นั่นล่ะ ระวังไว้นะครับเพราะ
แต่ว่าโตเพิ่นให้มาตัวเดียวคือตัวใดก็ค่ะพ่อ
ตัวหนึ่งหกครับ
หนึ่งหก
ครับ
คันผู้ใดงบหน่อยสิเอาแต่หนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้
ได้
แล้วนั่นก็กันไว้ให้ซื่อๆให้
ครับ
FC พิจารณาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่กันได้ที่สุดคือว่าบ่ให้ขึ้นบนเท่านั้นครับ
อันนี้คือล่างเหรอพ่อ?
อันนี้ล่างล่างอย่างเดียวเลย
โอ้
เนี่ยล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับบ่ให้ขึ้นบนเป็นเด็ดขาดเลย
ไม่เกี่ยวกับบน
มุม
ขอถ่ายรูป
ครับ
กล้องมันหลาย
หลายมุมแล้ว
อ๋อมันหลายกล้อง
รอรอหน่อยค่
มันหลายกล้อ
โอ
ะ
ง
้ย
ครับ อ๋อ
ครับ
รอแต่เลขเหรียญเนาะพ่อเนาะ
รอเลขเหรียญอย่างเดียวครับเพราะเลขเหรียญมันจะเข้ายี่แปดนะ
เลขเหรียญจะ อืม
เข้ายี่แปดเขาโทรมาเมื่อเช้านี่ตอน
ครับ
เขาเขาส่ง
ใกล้ๆจะ
ตอนขณะทำพิธีนี่มาขอถ่ายได้ไหมพ่อ?
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพระอีกนะ
โอ้ครับ
เพิ่นสิให้ทายบ่ติ
อืมมาถามพ่อคุ้มก็ได้ดอก
อืม
การได้กลับมาวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ครับ
ชัวร์ที่สุดเนาะสรุป่ได้เลย
ใชๆ ครับผม
เอาน้องพ่อคุ้มก็ได้เนาะ
ครับ ถ้ายิบเก่าผมจะไปรออยู่วัดนะ
ครับผมได้ครับ
ให้เขาไปหาพ่อในวัดเลยเนาะจ้ามันก็ง่าย
ครับตอนเช้า ครับ
เอาวันที่ 29 ดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สะดวกกว่า
ครับใช่ ๆ
นะ
บางที่พระเขาเขาบ่โอเคนี่เราก็สิไปเก้อจั่งซั้นนะ
แม่นจ้าเข้าใจอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
เราต้องเอา29 ตอนเช้านี่
ให้พ่อเป็นสะพานบุญให้
ครับ ผมสิเป็นสะพานบุญ
เพราะว่าพ่อก็สิไปนั่งอยู่น้ำพระน้ำปูเพิ่น.